煮一壶生死悲欢，几少年郎。
พี่ใหญ่ตระกูลหลานมาที่ห้องแต่งตัวเพื่อเล่นเกมกับพวกเขาด้วย ซึ่งหวังอี้ป๋อเล่นบัญชีของเซียวจ้าน และให้เซียวจ้านอยู่ใกล้ๆเพื่อดูว่าพวกเขาเล่นกันยังไง ตอนนั้นเซียวจ้านเมื่อยล้ามาก จึงย้ายไปนั่งอยู่ด้านข้าง และกินขนมไปด้วย เซียวจ้านมองไปที่ใบหน้าของหวังอี้ป๋อ เขาก๊อปปี้สีหน้าท่าทางของหวังอี้ป๋อตอนเล่นเกมที่ดูจริงจังเอามากๆ พลางมองดูโทรศัพท์ตัวเองที่อยู่ในมือของหวังอี้ป๋อไปด้วย โทรศัพท์มือถือส่วนตัวของเซียวจ้านอยู่ในมือของเขาเป็นคนแรก แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่นัก จบการอ่านบทในวันแรก เซียวจ้านคิดว่าทุกคนพร้อมที่จะแสดงแล้ว เซียวจ้านเปิดวีแชทและพูดคุยกับหวังอี้ป๋อว่า อาจารย์หวัง มาเพิ่มข้อมูลการติดต่อกันดีไหม หวังอี้ป๋อนิ่งอยู่สักพัก ทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าที่คุณให้มาก่อนหน้านี้คือเบอร์ติดต่องานของคุณใช่ไหม พี่ก็ได้แต่สงสัยและถามต่อว่าคุณเพิ่มฉันแล้วหรอ น้องก็เลยบอกว่าก็ตอนที่คุณอยู่ในรายการของเราเมื่อปีที่แล้ว ฉันเพิ่มคุณเข้าไปแล้ว เซียวจ้านก็เลยบอกว่าฉันไม่ค่อยได้เล่นวีแชทหมายเลขงานเท่าไหร่ เซียวจ้านพูดตะกุกตะกักนิดนึง จากนั้นก็ยิ้มเขินๆ และน้องก็พยักหน้าก่อนที่เซียวจ้านจะบอกอีกว่างั้นเรามาแลกวีแชทส่วนตัวกันเถอะ ตั้งแต่เริ่มละครเรื่องนี้ เซียวจ้านให้ความสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับการบริหารร่างกาย โดยยืนกรานว่าจะไปวิ่งในตอนเช้าทุกวัน และยังแอบอดอาหารอีกด้วย เขาเคยไปวิ่งกับหวังอี้ป๋อในตอนเช้าๆ และวันนี้หวังอี้ป๋อบังเอิญไม่อยู่ เซียวจ้านกังวลกับตัวเองว่าฉันควรจะทำยังไงหากน้ำหนักฉันขึ้น ซึ่งเขากังวลเรื่องน้ำหนักมาก จึงกินยาลดน้ำหนัก ดื่มไปแล้วเขาก็ปวดท้องหลายวัน หวังอี้ป๋อจ้องเขาทุกวันอย่างสงสัย เขาจึงบอกให้พี่กินข้าว แม้กระทั่งกินก็ต้องกินต่อหน้าเขา เพราะว่าหวังอี้ป๋อกลัวว่าพี่จะโกหกเขาว่ากินแล้ว จริงอยู่ที่เว่ยอูเซียนตามติดหลานจ้านในละคร แต่หวังอี้ป๋อตามติดเซียวจ้านนอกบทละคร เหมือนกับการติดตั้งเรดาร์บนตัวของเซียวจ้าน ทันทีที่เขาปรากฏตัว สายตาของหวังอี้ป๋อจะมองไปที่เขาทันที เซียวจ้านเดินไปรับชาเขียวจากผู้ช่วย และไปที่ห้องแต่งตัวเพื่อแก้คิ้ว แล้วหวังอี้ป๋อก็คว้ากล้องของช่างภาพ แล้วโฟกัสถ่ายใบหน้าของเซียวจ้าน หรือแม้ว่าเซียวจ้านจะไปเข้าห้องน้ำ เขาก็เดินตามไปด้วยและรออยู่หน้าประตู แม้ว่าเขาจะจ้องดูเกมผ่านทางหน้าจอโทรศัพท์อยู่ก็ตาม แน่นอนว่ามันไม่ใช่แบบนี้ในตอนแรก บทของหวังอี้ป๋อมีน้อยมากๆ และไม่มีชีวิตชีวาเหมือนกับอ่านหนังสือทั่วๆไป เขามักจะอยู่ในมุมมุมหนึ่งอย่างเงียบๆ เพื่อรอเข้าฉากอย่างเดียว ผู้กำกับจึงเรียกเซียวจ้านไปคุย และบอกเซียวจ้านว่า คุยกับเขาให้มากขึ้นนะ เล่นกับเขาให้มากขึ้น ต่อมาเซียวจ้านจึงลากหลานซีเฉินมาเพื่อเล่นด้วยกัน หลานซีเฉินถามว่าอะไรนะ แล้วเซียวจ้านก็บอกว่าคุณลองตั้งดาบบนนิ้วของคุณ ใครทำได้นานที่สุดเป็นฝ่ายชนะ คุณเคยเล่นไหม จากนั้นเซียวจ้านก็ชวนหวังอี้ป๋อมาเล่นด้วย เฮ้หวังอี้ป๋อนั่งทำอะไรเงียบๆคนเดียว มาเล่นกันเถอะ แล้วหวังอี้ป๋อก็มาร่วมวงเล่นกันกับพวกเขาด้วย จากนั้นเป็นต้นมา เขาก็ติดตามพี่ไปทุกที่อย่างที่เห็น ต่อมาในระหว่างมื้ออาหาร เซียวจ้านถามว่ามีใครอยากกินมะเขือยาวบ้าง ฉันไม่อยากกินมะเขือยาว หวังอี้ป๋อพยักหน้าและยื่นกล่องอาหารออกมา เซียวจ้านบอกว่า คุณเป็นคนกินจุเหรอ อันนี้ฉันให้คุณ แน่นอนว่าหวังอี้ป๋อไม่ได้บอกเขาว่าเขาชอบมะเขือยาว
Hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanja kamu, emang lagi manja, lagi pengen.
หวังอี้ป๋อที่ย้อมผมสีน้ำเงิน เซียวจ้านจ้องมองเขาเป็นเวลานาน เซียวจ้านบอกว่าฉันชอบสีผมนายจัง แล้วหวังอี้ป๋อก็ขยับหัวไปมา แล้วถามพี่ว่าแล้วหล่อไหม แล้วพี่ก็ถามต่อว่าย้อมผมสีนี้เล่นละครได้ด้วยเหรอ หวังอี้ป๋อก็ถามอีกว่าหล่อไหม และเซียวจ้านก็ถามอีกว่าคุณเป็นหลานจ้านไม่ใช่เหรอ หรือว่าต้องไปขึ้นเวทีเพื่อแสดงโชว์อีก แล้วหวังอี้ป๋อก็ถามพี่คำเดิมว่าหล่อไหม ก่อนที่เขาจะจับแขนพี่แล้วเขย่า เซียวจ้านได้แต่จ้องมองมาที่เขา แล้วบอกว่าดูดี สวยมาก สวยที่สุด แน่นอนว่าหวังอี้ป๋อจะถามจนกว่าเขาจะได้คำตอบ ถ้าอีกฝ่ายไม่ตอบในประโยคที่เขาถาม เขาจะถามมันซ้ำๆ จากนั้นเซียวจ้านก็บีบแขนหวังอี้ป๋อแล้วผลักออกทันที แน่นอนว่าเซียวจ้านไม่ชอบให้ใครมาแตะตัวเขา หลังจากที่เซียวจ้านผลักมือของหวังอี้ป๋อออก หวังอี้ป๋อก็ตบมือเซียวจ้านอย่างแรง สีหน้าท่าทางเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ก่อนจะบอกพี่ว่าหล่อ คุณต้องชมว่าหล่อ คุณจะพูดว่าสวยได้ยังไง พี่ก็พยักหน้า
Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară. Zile, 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 eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban, iar, iar sunt inutile tine, numai tu știi gheața mea are pile, pile, în Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom, bom, numai pentru tine, e, e, numai pentru tine, e, e. N-ai răspuns la telefon, no problem, te scot pe balcon și o să vezi cu ochii tăi cum ți-aduc flori în camion și îți cânt așa cu chitara mea.